คุณแม่ค่ะ คุณแม่ค่ะ หนูอยากกินไอศครีม
กินไม่ได้ยังเด็กอยู่
คุณแม่หนูขอกินหน่อย
ไปกินข้าวลูก มันมีอะไรตั้งหลายอย่างที่จะกินได้
แล้วหนูขอกินชานมไข่มุกได้ไหมคะ
ไม่ได้
Audio Jungle. Audio Jungle.
ค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการนะคะ จากสำนักข่าว Royal News Marketplace นะคะสำหรับคลิปวิดีโอที่คุณผู้ชมได้ดูเมื่อสักครู่นะคะ ก็แสดงถึงปัญหาของเด็กไทยในยุคปัจจุบันค่ะ ซึ่งพบได้ว่าปัญหาเด็กนะคะ กินยากและเลือกกินค่ะ ซึ่งส่วนมากนะคะเป็นอาหารที่ไม่ค่อยมีประโยชน์นะคะ อันเกิดมาจากการไม่เข้าใจพัฒนาการของเด็ก และธรรมชาติการกินของเด็กนั่นเองค่ะ ซึ่งส่งผลอย่างมากนะคะ ในสังคมไทยในปัจจุบันนะคะทำให้ผู้ปกครองนะคะ เกิดความเครียดต่อทั้งผู้ปกครองเองและเด็กเองด้วยค่ะ วันนี้นะคะสำนักข่าว Royal Net Marketplace นะคะกับดิฉันชนัญญาจงจิตนะคะ จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูเกี่ยวกับนักโภชนาการที่สำคัญนะคะ จะมาแนะนำนะคะเมนูอาหารที่เหมาะสำหรับเป็นอาหารว่างให้กับเด็กเล็กด้วยค่ะนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยค่ะ เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพระมหาเทวีเจ้าและคณะนะคะ สวัสดีมากๆเลยวันนี้เป็นเกียรติมากเลยนะคะ ที่ได้ให้เกียรติมาในรายการของเรา ซึ่งปัญหาที่ได้พบเมื่อสักครู่นะคะ ในวิดีโอข้างต้นนี้เห็นได้ว่าเด็กนะคะ อยากจะกินอาหารแต่ของไม่มีประโยชน์ค่ะ คุณคิดว่าปัญหานี้สำคัญไหมคะกับสังคมไทยค่ะ
จากสถานการณ์ตัวอย่างที่เราได้มีให้ทุกคนได้ดูแล้วนะคะ เราก็ต้องบอกก่อนว่าปัญหาในปัจจุบันเนี่ยเด็กเนี่ยไม่ทานผักกันเยอะมากๆเลยทีเดียว ซึ่งในวันนี้เราก็รู้สึกว่าปัญหาตรงนี้มันเป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากๆ ซึ่งผู้ปกครองหลายๆคนก็อาจจะคุ้นชินกับการตามใจเด็ก เป็นส่วนใหญ่ ทีนี้เราก็เลยคิดว่าเรากับทีมนะคะ ก็เลยคิดว่าเราเนี่ยอยากจะทำให้เด็กเนี่ยหันมากินผักกันมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะทำยังไงให้เด็ก รู้สึกอร่อยกับการทานผัก แล้วก็สีสันต่างๆเนี่ยมีส่วนช่วยในการที่ทำให้เด็กอยากจะทานมากยิ่งขึ้น เมนูในวันนี้เราก็เลยมีเมนูแนะนำตัวอย่างนะคะ ก็คือแซนด์วิชกะเปี๊ยก ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าตอบโจทย์มากๆ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่สามารถดูแล้วก็นำไปทำตามให้เด็กๆได้ทานได้ด้วยค่ะ
สำหรับเมนูแซนด์วิชกะเปี๊ยกนี้เหมาะสำหรับเด็กอายุช่วงไหนคะคุณ
จริงๆ อันนี้จะเป็นของว่างทานเล่นของเด็กๆช่วงวัย 2-3 ปี เป็นช่วงที่เด็กเนี่ยกำลังแบบว่า อยากรู้อยากลองทำด้วยสามารถเด็กสามารถที่จะทำร่วมกับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านได้ด้วยใช่ค่ะ
และสำหรับวัตถุดิบที่เรานำมาใช้นี่มีผลต่อการทำอาหารไหมคะ เราต้องเลือกวัสดุวัตถุดิบต่างๆ ในการมาทำนี้ใช้หลักอะไรในการเลือกคะ
เดี๋ยวเราทางนี้เราจะให้นักโภชนาการเรื่องวัตถุดิบจะให้เป็นคนตอบนะคะ
ค่ะสำหรับวัตถุดิบที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นวัตถุดิบที่หาได้ง่ายตามท้องตลาดทั่วไปค่ะ แล้วก็มีประโยชน์กับเด็กๆนะคะ วัตถุดิบที่เราใช้เนี่ยก็จะมีไม่เยอะค่ะ มีนิดเดียว ซึ่งหาได้ง่ายนะคะ ก็จะเริ่มที่ขนมปังค่ะ ถ้าอยากได้ในแบบที่มีประโยชน์มากนะคะ ก็จะเริ่มเป็นขนมปังโฮลวีตค่ะ ต่อไปนะคะเป็นแซลมอน spread หรือว่าทูน่า spread ก็ได้ค่ะนะคะในส่วนของผักนะคะ ก็จะมีแตงกวาค่ะ green oak กับ red oak ค่ะ แล้วก็สุดท้ายเป็นมะเขือเทศค่ะ
น่าติดตามมากเลยค่ะคุณผู้ชมงั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะพวกเราเป็นนักโภชนาการอาหารเด็กนะคะ
สวัสดีค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะเราก็มีเมนูแนะนำนั่นก็คือเมนูแซนด์วิชกะเปี๊ยกค่ะ
เรามาเริ่มวิธีทำกันเลยดีกว่านะคะ
ประเด็น ใช่ค่ะ
วิธีแรกก็คือหยิบขนมปังมาก่อนค่ะ
เราจะนำขนมปังนะคะมา ขั้นที่หนึ่งนะคะ เราจะล้างผักให้สะอาดแต่ที่นี้เราล้างมาแล้วเรียบร้อยนะคะ
เราล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ ใช่ค่ะ
ส่วนสำคัญนะคะ เราจะต้องระวังส่วนโคนของกอผักด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะมีดินหรือว่าเศษต่างๆติดอยู่ใช่
เศษดินนะใช่ค่ะ
ต่อนะคะ เราจะนำทูน่ากระป๋องเนี่ยนะคะ กับน้ำสลัดผสมคนให้เข้ากันค่ะ
ก่อนที่จะผสมนะคะ เราตัดภาพมาที่หั่นแตงกวาเป็นชิ้นบางๆนะคะ
ใช่เป็น
เป็นสไลด์สไลด์บางๆนะคะ
ทำไมต้องเป็นชิ้นบางๆคะ
อ๋อเพื่อที่จะให้เด็กรับประทานได้ง่ายค่ะเหมาะสำหรับเด็กค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะเป็นอาหารว่างสำหรับเด็กนั่นเอง
เพราะเรา ใช่ค่ะเพราะเราจะทำชิ้นกระเปียกเพราะว่ามันเหมาะกับเด็กอายุ 2-3ปีใช่
น่าติดตามมากค่ะน่าติดตา
เป็นชิ้น
ค่ะ
มมากค่ะ
บางๆหั่นเป็นแว่นชิ้นบางๆนะคะ
ใช่
อันนี้
ในส่วนของทูน่าอันนี้ทูน่าหรือแซลมอนคะ
ทูน่าค่ะ
เป็นทูน่านะคะอันนี้ก็เนื้อละเอียดร่วนมากเลยนะคะสังเกตได้ก็คือเหมาะกับเด็กเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ไม่ติดคอค่ะ
ต่อมานะคะ เราก็จะหั่นมะเขือเทศนะคะ เป็นแว่นเหมือนกันค่ะ
อืม เราดื้ออะ โอเคเราขอโทษนะ
จากนั้นนะคะขั้นตอนที่3ค่ะ เรานะคะจะนำขนมปังนะคะ มาตัดขอบค่ะ
อ่า
จากนั้นนะคะ เราก็จะนำสิ่งที่เราเตรียมมาแล้วนะคะ นั่นก็คือขนมปังค่ะ เราจะเรียงด้วยการนำขนมปังนะคะ วางไว้ชิ้นแรกก่อนค่ะ ด้านล่างนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใช้ผักค่ะ เลือกสีได้ตามใจชอบเลยนะคะอย่างนี้ค่ะ แล้วก็จะวางอย่างนี้ จากนั้นนะคะ เราก็ ทูน่าค่ะ ที่เราผสมเสร็จแล้วนะคะ ได้เลย อันนี้ต้องขออภัยในความมือสั้นแต่ฝีมือยาวนะคะจากนั้นนะคะ เราก็จะนำแตงกวานะคะมะเขือเทศวางลงไปค่ะ ตบท้ายด้วยขนมปังอีกหนึ่งชิ้นค่ะ
อืม
อันนี้ก็ต้องใช้ระมัดระวังใช่ไหมคะในการตัดให้เด็กด้วย
จาก ใช่ค่ะไม้จิ้มฟันมีความแหลมคมนะคะ แล้วก็เราจะนำมีดนะคะมาตัด
สำหรับวันนี้นะคะก็ มีเทปพิเศษค่ะคุณปายนะคะ วันนี้ได้เรียนเชิญนะคะ น้องๆ แล้วก็คุณแม่นะคะ จากคลิปวิดีโอเมื่อสักครู่เลยตอนนี้รอที่ห้องส่งเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีมงานนำพามาได้เลยค่ะ
โอเคทีมงาน
เดี๋ยววันนี้จะให้น้องนะคะ ไม่ทราบว่าชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อดอร่าค่ะ
น้องดอร่ากับคุณแม่นะคะ วันนี้ จากทีมงานนะคะได้ทำการศึกษาเมื่อสักครู่แล้วก็คือวันนี้นะคะ มีโอกาสได้เชิญนะคะนักโภชนาการนะคะ มา ทำอาหารให้เดี๋ยวเราให้น้องดอร่านะคะ ลองทานนะคะ ดูว่าน้องชอบหรือเปล่าคุณแม่เชิญตามสบายได้เลยค่ะ คุณแม่ให้น้องดอร่าทาน ทีมงานเก็บภาพได้เลยค่ะทีมงานเก็บภาพได้เลยค่ะ แรงไหมคะ ต้องทำยังไงคะคุณแม่ ตามด้วยนมค่ะ
กินค่ะลูกจะได้โต
อร่อยไหมคะดอร่า
อร่อยมากเลยค่ะคุณแม่
เห็นไหมคะลูกว่าอาหารที่มีประโยชน์เนี่ย ไม่อาหารที่ดีเนี่ย ไม่อาหารที่อร่อยเนี่ยก็มาจากผักมาจากอะไรได้ไม่ต้องเป็นขนมเป็น น้ำอัดลมหรือชานมอะไรแบบนี้ก็ได้ ฝรั่งเลยต้องขอขอบคุณนะคะที่วันนี้ได้มาเปิดประสบการณ์จะได้กลับบ้านแล้วก็ไปทำให้ลูกทานค่ะกับสามีทาน
ค่ะขอบคุณนะคะ คุณแม่และน้องดอร่ามากๆรวมถึงนะคะนักโภชนาการของเราวันนี้ขอบคุณค่ะสำหรับวันนี้นะคะสำนักข่าว Royal Marketplace นะคะก็ขอจบการพรีเซนเตอร์เพียงเท่านี้นะคะ สัปดาห์หน้านะคะ เราจะมาทำอะไรกันนะคะ ติดตามชมได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
Audio Jungle. Audio Jungle.